โยเดวัสซาบดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้เราอยู่กันในเกมมือถือที่มีชื่อว่า T3 Arena นะท่านผู้ชมนะมันเป็นเกมแนวแบบว่าคล้ายๆ Overwatch เลยนะท่านผู้ชมนะบอกเลยว่าเกมนี้นะครับบนมือถือสนุกแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวพี่จะเล่นให้ดูแล้วกันนะครับกดเริ่มมาเลยนะฮะท่านผู้ชมนะเยโดรมันมีหลายโหมดให้ได้เล่นนะครับโหมดอ่าอะไร team deathmatch อะไรต่างๆนะครับเป็น สาม วี เอส สาม นะท่านผู้ชมนะ มานะเราจะมาเล่นกันเลยเดี๋ยวจ้า ตัวพี่เล่นตัวฮิวนะคนดูนะ เจโดรก็ตรึงเยด ก็ตรึงก็สุดก็ตรึงก็สุดแคปไปหน่อยละกัน ไป วู้มีภาษาไทยด้วยนะครับคนดูนะ เฮ้เฮ้บอยไปฮะ อันนี้เราเล่นสายฮิวนะคนดูนะ ฮิวฮิวฮิวได้ฮิวได้ ตัวเราแม่งโคตรตึงอะตัวเราโคตรตึง เอาว่ะเอาว่ะคนดู ลากหัวคมๆลากหัวคมๆตายแล้วหนึ่ง ระวังจุดฮิวได้ด้วยนะคนดูนะนี่วางฮิวให้ตัวเอง แล้วก็ฮิวให้คนอื่นได้ด้วยนะครับ skill เรา skill เราคือมัน skill มันฮิวได้นะ ตัวตรึง ใช้กระสุนครับ เฮ้ยมันแต่ก่อนมันกด auto ได้นี่ใช่ไหม อ๋อมันยิงมันยิง auto ได้โอเค เราแค่ลากเราแค่ลากนะลากเป้าไปให้มันโดนมันพอ เอาว่ะเอาว่ะถ้าเรายิงโดนหัวมันจะเข้าแรงนะครับ เอาดิเอาดินางหนูนางหนู เฮ้ย สองตัวว่ะคนดู วู้นี่โยนป้อมโยนป้อมฮิว โอ้ยืนหน้าป้อมชิวๆบอกเลย อันตี้เราเป็นแบบฮิวนะคนดูนะ โอ้โหเหี้ยคนโหดทีมเดสกู ยิงยิงคนคนเดียวชิวๆเลย วางป้อมฮิวอะ
Richman Shop ฉลอง สามแสน sub แจกยับ sub กระจาย แจกหนักกว่า เจ็ดหมื่น บาท แจก Nothing Phone มือถือแฟชั่นสุดจี๊ด และหูฟัง Razer Hammerhead Pro หูฟังสำหรับเกมเมอร์ และ Gift Voucher มูลค่า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท มากกว่าร้อยรางวัล พร้อมกิจกรรมชิงโชค สอง ชั้น อยากรู้ปะล่ะ อยากรู้ก็ทักมาเลยที่ Richman Shop ทั้งใน Face และ ไลน์
คนดูนาทีนี้ อันนี้มันเป็นโดรนฮิวเรานะคนดู เฮ้ย โอ้ย ฮิวไม่ทัน มันตึงเกินปุยมุยอ่ะ นี่ฝั่งเรานะครับคนดูนักธนูนะเฮ้ยแต่ของตัวเราแม่งตึงว่ะตึงจริง มาแล้วเราจะมาเล่นให้ดูใหม่นะ <laughs> แม่งโคตรโกงอะตัวเราอะสายฮิวแล้วเราแบบยิงรัวๆได้นะแต่ว่าต้องแนะนำให้ยิงให้โดนหัวนะครับ นี่โคตรตึง มาวางโดนครับโดนฮิวนะ ไปฮิวช่วยเพื่อนเอาไม่ทัน โคตรตึงโคตรตึง ถ้ากระสุนยิงหัวลากหัวคมๆโคตรสุดโอ้ย เฮ้ยโอ้โห ไม่ตายว่ะไอตัวนี้ก็ยิงกันยับเลย ฝั่งเราฆ่าไปแล้วสิบนะคนดูนะ พี่เนี่ยฆ่าเยอะสุดคนดูโคตรตรึง เฮ้เฮ้โบย ไปจริงๆมันมีตัวอื่นนะที่แบบโหดๆด้วยแต่ผมชอบเล่นตัวฮิวนะตัวฮิวในเกมนี้โหดมาก โอเค วางโดนเลยครับโดนฮิว ซัดซัดนัวนัว ขอแค่ยิงโดนหัวพอ ตายนั่นน่ะตายนั่นน่ะโอ้ reload กระสุนโคตรนาน โดนหัวรัวๆโดนหัวรัวๆ โคตรตึง มาดิมาดิ reload ครับโอ้มันยิงยิงยิงเราไม่ตายหรอกถ้ายิงเราไม่โดนนะ โอ้ ล่วงเปิด ปุ่มฮิวครับ โอ้ยิงไม่ตายหรอกไอ้หนู ยิงพี่ไม่ตายหรอก โคตรอมตะโคตรอมบอย โคตรอมอมอมตะอมบอย <laughs> โคตรเกรียนนะตัวฮิวพี่นะคนดูดูดิ คือแบบไม่มีวันตายอะนะ ถ้าแบบไม่โดนลุมสามไม่โดนยิงหัวค้างๆ ว่าง rampage ครับ rampage รัวๆ โอ้โห เอาดิเอาดิ เดินจุกรัวๆเดินจุกรัวๆโคตรสุดโคตรตึงยังกับตัวแทงคนดูอันนี้เราเล่น support นะนี่ชนะ <laughs> แม่งโคตรโกงอ่ะตัวเนี้ยคนดูโกงจริงเห็นไหมโอ้โหชนะยิงไปสิบแปดตัว โอ้ เอ็ม วี พี ว่ะ เอ็ม วี พี โคตรๆอ่ะ rank up รัวๆนะครับคนดูอันนี้ผมเล่นไปไกลแล้วนะคนดูนะสมัยก่อนแบบเออเล่นอันนี้เป็น season สามนะแสดงว่าเกมมันเปิดมาค่อนข้างนานแล้ว นี่ battle พุง battle pass ด้วยว่ะเอาว่ะโคตรตึง รับของรับของ กล่องเสบียง นี่มันก็จะมีแบบให้ชิ้นส่วนอัพอ่าอัปเกรดตัวมานะคนดูนะ รับครับทีละอัน เออโคตรสุดโคตรสุด โคตรสุด โอ้มันได้เยอะจังวะโอ้ได้ตัวแรมาด้วยคนดู ปลดล็อกแล้วโอเค นี่พลังพลังคอพลังคอนะ เอาไป up skill ได้นะครับเรามาดูก่อนที่ว่าเรา up อะไรได้บ้าง นี่ผลงานประวัติเราเราเล่นไปเยอะอยู่นะ ดูรายการฮีโร่เรานะครับคนดูนี่นี่เฮ้ยมีตัวใหม่มาใหม่นี่น่าจะเป็นตัวฮิวนะ แต่ผมเล่นอะไรนะไอริสนะครับไอริสผมมันตึงอยู่แล้วคนดูอัปเกรดเลเวลเลยครับ ยืนยันครับ อ๋ออัพสุดไปแล้วอัพไปไกลอยู่อัพไปไกลอยู่ เลเวลเราเยอะแล้วนะครับแล้วลองตัวอื่นนะผมจะเล่นตัวอื่นให้ดูเนี่ยตัวนี้ก็โหดนะครับคนดูนะตัวนี้ก็โหดเหมือนกัน เนี่ย damage ผมมาเดี๋ยวเราไปลองยิงให้ดูนะครับมันเป็นปืนพกนะปืนเดียวเหมือนในตัวนั้นน่ะเหมือนในคาร์บอยอะคาร์บอยในเกม Overwatch อะนั่นแหละ เฮ้ <laughs> กดตึงกดตึง มา บอกเลยว่าไม่มีคำว่าแพ้ถ้าพีซลงมาบนจักรวาลนี่ เอาว่ะ เอาว่ะ
Three, two, one.
Go
The show is on.
The show is must go on skill เราคือแบบ เอ่อ stun นะ stun ฝ่ายตรงข้าม โอ้โห ยิงโคตรแรง โคตรโหด เป็นปืนพกที่โหดจัด ประหลัดบอก โหดบอก ประหลัดจัด เอาว่ะ คนดูมาแล้ว อ้าว เจอตัวปลอม ไอเนี้ย ไอเนี้ยเหมือน เหมือน เหมือน Tracer ไหม ใช่ไหมใน Overwatch อ่ะ ผมจำชื่อไม่ได้ นี่ล่วง จะ Tracer เทบอลอะไรก็มาเถอะ ไอหนุ่ม เฮ้ย อ้าว โดน ตัวเรามันตัวแบบยิงเทียนัดนะ คนดูนะ เฮ้ย ลูกซองโคตรตึงอ่ะ ผมฝั่งเราก็ตึงอยู่ แต่เราแม่งนำทีม เราแม่งคือผู้นำ ผู้นำตัวจริง พอดูนะคนดูพี่ลงไปแบบว่าตาย ตายกันรัวๆนัวๆ <laughs> มามามา อยู่ไหนนะ น้องๆ นี่เลย แบม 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 เอาดิ แบม เป็นไงล่ะ โคตรตรึง จากกระสุนครับ จริงๆเรามีกด skill นะ เดี๋ยวผมเอา skill ลงดีกว่า เอาเป็นแบบเขาเรียกว่า skill เสริม skill เสริม อยู่ไหนกันหมดนะหนู เฮ้ย เอาว่ะ ล็อกเลย ไปไหนไม่ได้ ยิง ยิง กลายเป็นศพ กลายเป็นศพชิวๆ เอาว่ะโอ้พี่แม่งเล่นตึงจัดนะคนดูนะ เมื่อกี้เรากดล็อกตัวได้ มันเกิดตรงไหน เกิดด้านบน นี่ล็อก ล็อก skill ไม่ต้องวิ่ง เนี่ยถ้าเราลากโดนหัวโคตรแรงอ่ะ ดอกละสองพันเนี่ย โอ้เลือดรีเองด้วย ถ้าเราเล่นเก่งๆนะ คนดูแบบตึงจริงนะตัวนี้บอกเลย เฮ้ย ด้านบน วู้ฮู้น่าจะมีกิ้งหลบเนาะ โอ้ ล็อก skill ยิงรัวๆล่วง โดนหัวไหม ขอหัวเน้นๆ โอ้ แม่งเอ้ย โดน skill น็อกเลยว่ะโอ้ย แต่เราแม่งตึงตัวเรามันตึงอยู่นะครับ ยิงแรง ตัวผมมันยิงแรงนะ ยิงทีละนัดนะครับ แต่ว่าแรง แรงมาก ถ้ายิงโดนหัวดอกละสองพันสามอ่ะ สองสามเม็ดก็ตายนะ ถ้าเป็นแบบไม่ใช่ตัวแท้งนะ มา ตามหาก่อน ตามหาคนรักในอดีต ไอ้พวกนี้ก็เดินต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กอะไรก็ไม่รู้ นั่นล่วง โอ้ ไม่ได้เรื่องในราวเลยไอ้พวกนี้ เย้ นี่ skill ไปเลย นี่เป็นไงล่ะล่วง โอ้โห skill แล้วครับ skill ใหญ่ แบม ไม่โดน นี่ล็อกล็อก โอ้ล่วง โอ้ย เออโคตรตึง วิ่งมาเก็บเลือดจนกูจะตายเลือดมัน regenerate เองนะครับคนดูนะ ล็อกมุมนี้เลย ขอหัวหน่อยขอหัวหน่อย ขอหัวที่ไม่ใช่ขอหวย ลงมามันลงมา นี่เป็นไงล่ะล่วง โอ้ผมแม่งระดับแรง ล่วง โอ้โหชนะรัวๆเลยว่ะพี่โคกแม่งกึ่งเกินไปไหมเนี่ยสามสามโคตรเก่งโคตรตึงเลยอ้าวทำไมมัน เอ็ม วี พี ได้ไงล่ะพี่แม่งยิงเยอะกว่าอีกนะ ทำไมนั่นมัน เอ็ม วี พี วะ งง เราควรจะ เอ็ม วี พี สิคนดูดูดิ นี่เอาไปรัวๆครับ ตึงนะตัวเนี้ยเป็นเป็นเป็นสองตัวที่ตึงมากผมชอบมากเลย
Richman Shop ฉลอง สามแสน sub แจกยับ sub กระจาย แจกหนักกว่า เจ็ดหมื่น บาท แจก Nothing Phone มือถือแฟชั่นสุดจี๊ด และหูฟัง Razer Hammerhead Pro หูฟังสำหรับเกมเมอร์ และ Gift Voucher มูลค่า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท มากกว่าร้อยรางวัล พร้อมกิจกรรมชิงโชค สองชั้น อยากรู้ปะล่ะ อยากรู้ก็ทักมาเลยที่ Richman Shop ทั้งใน Face และ ไลน์
และตัวอื่นนี่ไม่ค่อยแนะนำนะอันนี้ศึกทีม deathmatch และกล่องเสบียงแข่งอะไรพวกนี้ก็มีนะครับนี่ deathmatch อะไรพวกนี้ก็มีนะครับพิชิตคริสตัลอะไรพวกนี้นะพิชิตคริสตัลเป็นไงเดี๋ยวเราจะไปเล่นให้ดูนะครับมันก็จะเป็นแบบว่า อ่ายิงยิงคริสตัลให้แตกนะครับคนดูเฮ้ยเหมือนเราจะอัพตัวได้นะ ใช่ไหมอ้าวแม่งไม่ไม่ทัน เทสเทสบิ๊กนะเราชื่อเทสบิ๊กนะมุมซ้ายมือนะครับ อันนี้เราต้องไปยิงคริสตัลฝั่งตรงข้ามให้แตกนะครับคนดูนะเชดเดอร์โคตรตึงเลยพี่โคโคตรตึง โคตรตึง Let's go นี่เห็นไหมมันก็จะมีเส้นบอกนะครับเหมือน Overwatch เลยอะแต่มันเป็นแบบ Overwatch <laughs> บนมือถือนะ <laughs> คนดูนะ จริงๆเราไปปกป้องก็ได้ ระวัง โอ้ โอ้ เฮ้ย ยิงหัว skill หน่อย skill หน่อย ล่วงโคตรตึงเดี๋ยวจะไปถล่ม ไอ้ตรงนี้นะคิตตันมันนะคนดูนี่มันยิงมันยิงคิตตันเราอยู่ นี่ เฮ้ยโอ้โอ้ซ่าซ่า ซ่า ซ่าล่วงไปดิ ไปละไปละโดดไปหน่อย เรายิงถล่มคิตตันมันนะอ๋อคิตตันมันอยู่ฝั่งนั้นนี่มา เรากันฝั่งเราพอฝั่งเรากำลังไปยิงไอ้ตรงไอ้สองตัวนั้นอยู่ตรงนั้น ล่วง ต้องรอรีเลือดนะครับคนดูนะ ยิงหน่อยยิงหน่อยสวยสวย ระยะไกลนะคนดูอาจจะไม่แรงเท่าไหร่ โอ้จะตาย ล่วง หลบครับหลบครับ เพื่อนเรามันยิงคิดตันอยู่ฝั่งนั้นนะฝั่งมันเดี๋ยวเราจะไปยิงอ่ะเราไปลองยิงดูบ้างนะครับเด้งมาเก็บเลือดเลือดซะหน่อย นี่เดี๋ยวเราไปนั่นให้ดูนะ ก็ตึงก็ตึง นี่ยิงคิดตันตรงนี้ แต่ก่อนอื่นเราต้องกำจัดไอ้พวกนี้ก่อน ล่วงแล้วก็ยิงคิดตันตรงนี้ นี่เป็นคิดตันฝั่งนั้นนะครับมันจะมีเปอร์เซ็นต์นะอยู่ด้านบน โอ้ skill เรียบร้อย skill ได้ไหม skill ใส่นี้ได้ไหมเฮ้ยใส่ได้โอเค ถึงอยู่ถึงอยู่ ulti ใส่ skill นี้ได้ ตาย สวย <laughs> easy easy bro เออมันมีตัวหนึ่งเกรียนเหมือนกันนะคนดูมันมีตัวเกรียนเนี่ยผมจะเล่นให้ดูตัวเกรียนอะแบบว่าเข้าไปนั่นน่ะ อันนี้ผมแบบ rank up รัวๆเลยนะตอนนี้ งั้นเปิดเลยให้เล่นบน store ไทยด้วยนะครับเจ้าตัวเกมนี้นะ อ่าดูดูฮีโร่ดิ นี่ฮีโร่มาใหม่นะครับ นี่ up level ได้อะไรพวกนี้นะครับนี่เราเอาตัวหมอเราไปนะ ไปพิชิตคริสตันนะครับคอยดูนะโคตรเกรียนอะถ้าเอาตัวหมอลงไปอะคนดูเพราะมันแบบว่ามันฮิวได้ตลอดแล้วก็ยืนฮิวแล้วก็ยืนยิงป้อมเนียนๆตรัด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 นะฮะ เกินปุยเนาะ บอกเลยเกินปุยแน่ๆ เชดโด เฮ้ย มา นี่มันเลือกตัวฮิวได้ด้วยนะคนดูว่าเราจะฮิวใครนะครับ แต่อย่างแรกคือเราจะไปถล่มคิตตันฝั่งนั้น เออเอาดิ ตอนนี้เราไม่สนเลยนะไปไปกระทืบคิตตันมันอย่างเดียว มันเป็น map กระทืบคิตตันนะ นี่ยิงคิตตันนิ่งๆเลย ไม่ต้องฮิวใคร เฮ้ยตัวนี้มันแจมว่ะ นี่ตัวแท้งมันนะครับ ถ้ายิงเข้าหัวได้ยิ่งดีนะครับ ล่วงนั้นอาจจะล่วง ยิงคิตตันสิพ่อคุณ พ่อคุณหล่อ โดนยิงโดนลงโดนมาแล้ว เอาว่ะเอาว่ะ เฮ้ยตัวไอตัวไอตัว skill เนี่ยแม่งอืม วาง skill heal ละบอกเลยโคตรอมตะ ล่วงล่วง โดนลูดโดนลูดโดนลูดนานๆ ยิงคิตตันนะทีมเรามันไม่รู้นะว่าต้องยิงคิตตันแต่ตัวเรามันฮิวตลอดครับโดนโดนมันฮิวดี อืมลงโดนใหม่ ยืนยิงชิวๆไอ้พวกนี้มันน่ารำคาญจังวะ เพื่อนเราใส่อยู่ข้างหลังเลยนะ อีนี่มันตายยากแท้นี่คอยดูคนดูนะแป๊บเดียวแตก ล่วง โดนเราหิวเลือดอยู่ ยิงไปพวกไม่มีวันตายไม่มีวันตาย <laughs> โคตรเกรียน ลงโดนครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหตาย มัน skill มัน skill ulti ใส่เราก็ตายได้นะคนดูนะ <laughs> คิตัน damage สองเท่าโอ้ยยิงคิตันหน่อยพี่ ทีมเราไม่ยิงคิตันเลยดูดิ ไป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 ตอนนี้ผมกำลังวิ่งไปนะครับ Let's go let's go let's go ทำไมเหรอทำไมเหรอนี่ ยืนยิงชิวๆเป็นสิวได้ไง อยู่เลือดชิวๆสักหน่อย damage สองเท่าครับ ผมยิงแต่คิดตันพอแล้วคนดู จาก damage รอบละสองร้อยเป็นสี่ร้อยแล้วนะ มึงยิงกันไป <laughs> กูยืนยิงชิวแล้วตอนนี้ ปั๊มปั๊มปั๊มรัวๆลงโดนครับ โอ้โดนเราฮิวฮิวโคตรโหดอะถ้าอยู่ใกล้ใครอยู่ใกล้ๆเรานี่สบายเลยนะคนดู ไอ้นี่มันยังไงวะ ไล่มันหน่อยดิไล่มันหน่อยดิ ร่วง นี่ก็ยิงกันไม่ตายสักที อืมอ้าวเพื่อนกูร่วงเลยนะ ยิงคิตตันหน่อยดูพี่เอ้ยเออสวย โคตรตรึงโอเคนะครับท่านผู้ชมนะก็ฝากไว้ด้วยการสำหรับเจ้าตัวเกมมือถือที่มีชื่อว่า T3 Arena นะคล้ายๆ Overwatch เลยนะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปทั้ง iOS แล้วก็ Android นะจ๊ะ ใครอยากโหลดไปโหลดกันมาเล่นได้นะท่านผู้ชมนะส่วนวันนี้พี่โคก็ตัวไปก่อนนะครับใครต้องการหาเว็บเติมเกมดีๆว่าจะเป็น อาร์ วี พับ จี Mobile Genshin Impact Free Fire Valorant Diablo Immortal ก็ไปเติมกันได้ที่เว็บ Richman Shop นะอื้อสำหรับวันนี้พี่โคขอตัวลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมนะก็ไปเติมกันได้นะครับที่เว็บ Richman Shop นะไม่ว่าไม่ว่าจะเป็น อาร์ วี พับ จี Mobile Genshin Impact Free Fire Valorant Diablo Immortal Roblox Overwatch สองก็ไปเติมกันได้นะครับถูกกว่าเติมตรงแน่นอนมีโปรโมชั่นมากมายให้ได้เลือกซื้อเลือกหาเลือกเติมกันนะครับสำหรับวันนี้พี่โคขอตัวลาก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะเจอกันใหม่จ้า bye จ้าวู้ฮู้โคตรตึง
Richman Shop ฉลอง สามแสน sub แจกยับ sub กระจาย แจกหนักกว่า เจ็ดหมื่น บาท แจก Nothing Phone มือถือแฟชั่นสุดจี๊ด และหูฟัง Razer Hammerhead Pro หูฟังสำหรับเกมเมอร์ และ Gift Voucher มูลค่า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท มากกว่าร้อยรางวัล พร้อมกิจกรรมชิงโชค สอง ชั้น อยากรู้ปะล่ะ อยากรู้ก็ทักมาเลยที่ Richman Shop ทั้งใน Face และ ไลน์